สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิจิตรา วิเศษบุตร รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หมู่ ศูนย์ห้า ค่ะ คบภาษาเวียดนามและภาษาอังกฤษค่ะ สุนทรียภาพหมายถึงความรู้สึกถึงคุณค่าของสิ่งที่งาม รวมไปถึงความไพเราะรื่นรมย์ของเสียงและความงดงามของท่าทางการเคลื่อนไหว ความงามหรือ บิวตี้ มีทั้งที่มนุษย์สร้างขึ้นและงามตามธรรมชาติ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างความงามตามธรรมชาติ สาม ลักษณะที่เรามักจะสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ลักษณะแรกการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติ ลักษณะที่สอง ภาพลักษณ์ตามธรรมชาติ
Fantastic.
และลักษณะสุดท้าย เสียงตามธรรมชาติค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจนะคะ ได้มาจากการที่ตัวเองชอบถ่ายภาพมากๆ ชอบถ่ายภาพที่อยู่รอบตัวแล้วก็ที่ได้พบเจอในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็จุดเด่นของคลิปนี้นะคะ คือการที่ทุกคนจะได้รับรู้ถึงความงามตามธรรมชาติ และสัมผัสถึงความงามตามธรรมชาติอย่างลึกซึ้งค่ะ และก็สิ่งที่ได้จากการดูคลิปนะคะ คือการได้สัมผัสถึงความงามอย่างลึกซึ้งค่ะ สถานที่นะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีของเรานั่นเองค่ะ ได้แบบการเรียนรู้นะคะ